วันนี้เราจะมาทำการจัดเมนูที่มีชื่อเสียง หรือว่าเมนูที่ดังระดับประเทศสักหนึ่งเมนูแล้วกัน แกงนักร้องนำวงบอดี้สแลม หรือว่าแกงตูน มีชื่อเสียงไหมล่ะ ก่อนอื่นก็นำคุณตูนมาลืบหรือเลิบเปียกข้างนอกออกให้เสี้ยงก่อนนะครับ ลืบเปียกเสร็จแล้วนำไปซ่วยน้ำให้สะอาด โบะกึ่งตูนของเราให้เป็นหลีบเป็นหลีบ ตุ๊บก้านตูนของเราให้เปิบๆ แล้วก็ทำการกกเป็นติ่นเป็นติ่น หรือว่ากกเป็นกุ้มเป็นกุ้มนั่นแหละครับ โกบใส่ในชาม นำยอดส้มป่อยของเรามาหมวดเป็นว้อง แล้วก็ทำการมัดริวตอกให้เรียบร้อย เครื่องแกงที่ตำก็จะมีขมิ้น ข่า จะไคร้ กะปิ กระเทียม หอมแดง เกีย ใส่พริกสดหรือพริกแด้ลงไปเพิ่มความเผ็ด หลังจากนั้นตำให้เหลียก เมื่อไฟลุกบุ้มๆ แล้วก็ตั้งหม้อแกงบนเตาโล้ ควัดเครื่องแกงลงไปในน้ำในหม้อ ถอกน้ำล้างครก เมื่อน้ำเดือดตะล่านตะล่านแล้วก็ใส่นักร้องนำวงบอดี้สแลมลงไป เอาปากมากนมาเต็กให้มันยอบมันเย้าสักนิด เพิ่มโอเมก้า 3 ด้วยฟิชดุกอุย เพิ่มความส้มด้วยการจู้นยอดส้มป่อยลงไป 1 ว้อง ปรุงรสด้วยผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตนิดหน่อย ก่อนจะปลดหม้อแกงเพิ่มความหอมด้วยการอุยใบพาสลีย์ก่อมก้อลงไป หาปากมาเต็กใบพาสลีย์ก่อมก้อให้มันลงก้นหม้อสักเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับแกงนักร้องนำวงร็อกชั้นนำของประเทศไทย งวงจ๊างน้อยเข้าสิงนิ้วมืออีกตามเคย คุ้ยกินแต่ต่อนจ้า